สวัสดีครับ วันนี้เป็นรูปแบบในการอธิบายเนื้อหาในโลกของคริปโตแบบสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพี่บิตอธิบายสั้นๆไม่เป็น เดี๋ยวติดตามเนื้อหาในรายละเอียดของวิดีโอข้างในเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Loopring นะครับแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็จะพยายามทำวิดีโอในลักษณะแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ Loopring คืออะไรครับ Loopring เนี่ยตัวย่อนะ ถ้าใคร trade ในกระดานเนี่ยจะชื่อ LRC นะครับ definition ของ Loopring นะครับ ประโยคเดียวสั้นๆ ตีความเข้าใจได้เลยนะครับ คือ Open Protocol for Scalable Non-Custodial Exchange on Ethereum นะครับ เดี๋ยวผมขยายความแต่ละคำให้ฟังแล้วกันเนาะ เอาอันแรกก่อน Non-Custodial Exchange on Ethereum นะครับ คือจริงๆคำว่า Non-Custodial Exchange on Ethereum เนี่ยแปลว่าเขาเนี่ยทำ exchange เนาะบน Ethereum นะครับ บน network Ethereum เดี๋ยวใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอย record อธิบายสั้นๆ Ethereum คืออะไรอะไรพวกนี้ด้วย ใครที่เข้ามาใหม่ก็สบายใจได้นะ ผมจะพยายามทำให้ข้อมูลเนี่ยมันตื้นพอที่ทุกคนจะเข้าถึงได้นะ ทีนี้คำว่า non custodial มีความหมายยังไง คือปกติแล้วเนี่ยที่เรา trade กันโดยทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีความเป็นเจ้าของของคนที่เข้าไป operate หรือดำเนินการนะครับ พวกนี้เนี่ยจะเก็บ private key ของเราเอาไว้นะครับเขาถึงใช้คำว่า custodial exchange นะครับ ทีนี้พอเป็น non custodial exchange หมายความว่าอะไร หมายความว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้เก็บตัวสินทรัพย์ไว้ที่เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นคนเก็บสินทรัพย์เอง และเวลาที่เราจะมีการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะส่งต่อสินทรัพย์ไปปลายทางได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางนะครับ ซึ่งตัวกลางจะทำหน้าที่แค่เหมือนกับเป็นตัวที่ทำเป็นกระดานสำหรับ book order นะครับ มันเลยกลายเป็นที่มาที่ไปของคำว่า decentralized exchange ด้วยเหตุนี้แหละว่าเขาเนี่ยเป็นตัวกลางให้เราสามารถที่จะถ่ายโอนสินทรัพย์ระหว่างกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า non custodial exchange เนี่ยโดยความหมายจริงๆเนี่ยหมายความว่าเป็น exchange ที่ทำหน้าที่เหมือนกับ list ตัว order ให้กับคนที่ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาทำการ trade โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอา private key ของเราเนี่ยไปไว้ที่เขาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีอันหนึ่งของ Loopring เนาะ แล้วคำว่า scalable อันนี้มีความหมายนะความว่า scalable เนี่ยก็คือหมายถึงเขาสามารถที่จะมีประสิทธิภาพที่จะรองรับ transaction หรือการใช้งานในปริมาณที่มากๆได้นะครับ ซึ่งโดยทางเทคนิคเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าโดยความหมายของคำว่า Open Protocol อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมสนใจอยากจะขยายความให้เพื่อนๆฟังนะครับคำว่า Open Protocol เนี่ยหมายความว่าอะไร เราเข้าใจคำว่า Protocol ก่อนนะครับ ถ้าเราเป็นลักษณะของ Engineer เนี่ย เวลาที่เราพัฒนาระบบอะไรสักอย่าง อย่างเช่นตัวระบบดับเพลิงในอาคารอย่างเงี้ย เวลาที่เราจะสื่อสารอุปกรณ์ที่เป็นอย่างพวกเซนเซอร์หรือว่าตัวที่ฉีดโฟมหรือน้ำยาดับไฟก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราอยากให้อุปกรณ์พวกนี้มันสื่อสารแล้วเข้าใจถึงกันได้เนี่ย ไอการสื่อสารในระหว่าง device หรืออุปกรณ์พวกนี้เราเรียกมันว่า protocol นะครับทีนี้ protocol โดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น open protocol กับ closed protocol นะครับ การที่เป็น Open Protocol หมายความว่าเขาอนุญาตให้คนอื่นเนี่ยเอา ตัว device ของ คนอื่น third party มา แล้วก็ compatible ในการที่จะสื่อสารกันได้กับตัวอุปกรณ์ ที่ผมยกตัวอย่างเป็นอุปกรณ์ดับไฟนะครับ แต่ถ้า close เนี่ยเขาจะปิดเขาจะ proprietary คือจะไม่ให้ใครมาเชื่อมต่อเขา เพราะฉะนั้นใน Loopring เนี่ยเขามองว่าเขาเป็น open protocol เนี่ยหมายความว่าคนเนี่ยสามารถ copy code เขาเอาไปใช้งานได้ หรือว่าสามารถที่จะเขียนแอปพลิเคชันเราเชื่อมต่อกับตัว Loopring ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีอีกอันหนึ่งนะว่า ใน definition นะของ Loopring เนี่ยก็คือว่าเป็น Open Protocol for Scalable Non-Custodian Exchange on Ethereum นะครับ อันนี้ผมอธิบายความหมายในบรรทัดสั้นๆ ไปแล้วเนาะ มันมี ส่วนอื่นที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ scalable นะครับ คือการ scalable เนี่ยต้องบอกว่าโดยพื้นฐานของ Loopring เนี่ยเขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของ bottleneck บน Ethereum อยู่แล้วนะ ใครที่ใช้งานบน Ethereum Network เนี่ยจะเข้าใจเลยว่าตอนนี้เสียค่าแก๊สเยอะมากๆนะครับ ตัว Loopring เนี่ย ทำให้ ต้นทุนในการใช้แก๊สเนี่ยต่ำลงไปมากๆนะครับ ค่า settlement นะครับของการทำงานในแต่ละ transaction เนี่ยแบบเสียน้อยมากๆเลย 0.0000 0.00015 อะไรประมาณนี้ซึ่งเสียน้อยมากๆนะครับ เขาทำได้ยังไงนะครับ เขาใช้เทคนิคอันหนึ่งที่ Vitalik เนี่ยเป็นคนเสนอขึ้นมานะ propose ขึ้นมานะครับ มันชื่อ ZK Rollup Construction นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะทำวิดีโออธิบายสั้นๆ แบบนี้ให้ฟังอีกทีนึงนะก็ใครไม่เข้าใจก็ฟังไปก่อนแล้วกันไอ้ ZK Rollup Construction เนี่ยมันทำรู้แต่ว่ามันทำให้ performance ของตัว Loopring เนี่ยมันดี แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป trade off หรือว่าแลกกับการที่ security มัน drop ลงไปนะครับเขาบอกว่าการทำด้วยวิธีนี้ ทำให้ performance มันได้ แถมเรื่องของ security เนี่ยยังเท่าๆกับใช้บน main chain นะครับเทคนิคที่ Loopring ทำอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า second layer scaling นะครับคำว่า second layer หมายความว่าไง คือ ไม่ได้ทำอยู่บน chain ของ Ethereum นะครับเขาทำอีก chain หนึ่งลอยขึ้นมานะครับเขาเรียกว่า Thin Logic Layer นะครับซึ่งไอ้ Thin Logic Layer เนี่ยเขาใช้ Zero Knowledge Proof นะครับผมไปอ่านดูเนี่ยข้อมูลน่าสนใจทีเดียวว่าสิ่งที่เขาจะ write ข้อมูลลงไปใน Main Chain เนี่ยมันจะมีแค่เรื่องของการฝาก นะครับแค่นั้นเอง state อื่นๆเนี่ยทำบน Second Layer หมดเลยเนี่ยอันนี้เป็น Secret Sauce ของตัว Loopring นะครับที่ทำให้เขาสามารถที่จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องแลกกับเรื่องของ Security อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการทำ experiment แล้วก็ใช้ innovation อะไรบางอย่างทำให้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตัว Ethereum เนี่ยมันถูกแก้ไขได้ด้วย Second Layer นะครับก็ น่าสนใจในโปรเจกต์ของ Loopring นะครับมันมี เทอม ที่ Loopring เนี่ยเขาเคลมนะครับ 1เขา high throughput นะครับแล้วก็ low settlement cost นะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปแลกกับเรื่องของ security level นะครับเทคนิคที่เขาเรียกเนี่ยมันจะมีตัวย่ออยู่อันหนึ่งเรียก OCDA นะครับย่อมาจาก On Chain Data Availability นะครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งนะที่ทำให้เขาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องที่เล่าให้ฟังไม่จำเป็นจะต้องส่งทุก state นะครับไปที่ตัว main chain ส่งเฉพาะ state บาง state ไปที่ main chain ที่เหลือเนี่ยก็คือทำที่ ตัว Thin Logic Layer ได้เลยนะครับ วิธีการอันนี้ทำให้ต้นทุนของการใช้ Compute Power นะปกติแล้วเนี่ยใน main chain ของ Ethereum มันต้องใช้ Compute Power ก็คือใช้ GPU ในการที่จะ verify block ใช่ไหมครับ อันนี้ก็พูดง่ายๆก็คือลดต้นทุนในเรื่องของการ verify block บน main chain นะครับ โดยการ outsource เรื่องพวกนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ตัว Thin Logic Layer นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวประสิทธิภาพเร็วและยัง secure เหมือนกับอยู่บน main chain ของตัว Ethereum นะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว vision ของ Loopring เนี่ยเขามองว่าเขาเป็น best in class order book based DEX protocol นะครับ คือในปัจจุบันเนี่ยตัว Decentralized Exchange เนี่ยเขาก็จะ มีตัววิธีการในการที่จะทำการ trade อยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ Order Book แล้วก็ AMM นะครับ Automate Matching Maker นะครับ ซึ่ง ตัว Uniswap ใช้ตัว AMM นะครับ แล้วเขาก็มองว่าเขาเนี่ย ใช้ Best in Class ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะวันนั้นวันหนึ่งผม ได้คุยกับ A ใน A มองว่ายังไง Order Book เนี่ย ถ้าใน long term เนี่ย order book มันก็น่าจะดีกว่า AMM นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะเชิญ A มาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังกับเพื่อนๆนะครับ ตัว vision ของ Loopring เนี่ยเขามองอย่างนี้เขามองว่าในอนาคตเนี่ยตัวบล็อกเชนเองเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการช่วย proof นะครับช่วยยืนยันความเป็นเจ้าของของ Digital Asset นะครับและในอนาคตเนี่ยหลายๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Physical เองเนี่ยก็มีโอกาสนะมีเทรนด์นะที่จะเอาขึ้นมาอยู่บนดิจิตโลกของดิจิตอลนะครับหรือแม้แต่กระทั่งพวกหุ้นพวกอะไรเนี่ยมันมีแนวโน้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยการยืนยันความเป็นเจ้าของบนดิจิทัลเนี่ยมันน่าจะมี โอกาสที่เป็นไปได้สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าการที่จะ trade อยู่บน Centralized Exchange เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงนะครับ อย่างที่บอกมันเป็น custodial exchange ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็น number one ในเรื่องของตัว order book based DEX protocol นะครับ คือเขามองในอนาคตแล้วว่าสุดท้ายมันก็ต้องมาที่บนดิจิทัลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมของเขาเนี่ยเขาเอาไว้รองรับการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลในอนาคตนะครับ ในเรื่องของ Loopring ก็จะประมาณนี้ที่สำคัญคืออะไร ที่สำคัญคือ Loopring เนี่ยมันมีโทเค็น LRC นะครับ อันนี้ ไม่ใช่การ แนะนำทางการเงินเนาะให้เพื่อนๆไปพิจารณาดูเอง คือเขาบอกว่า LRC เนี่ย เป็นเหมือนบอลของ Centralized Decentralized Exchange นี่แหละ เป็นบอลคือพันธบัตรนะ เพื่อนๆที่มีโทเค็น LRC เนี่ยสามารถที่จะ stake นะครับเพื่อที่จะได้ค่าธรรมเนียมในการใช้ Loopring นะ ปัจจุบันเนี่ยผมไปดู Loopring อยู่อันดับที่ 5 นะ ณ วันที่ 26 กันยาปี 2020 นะครับอันดับแรกก็จะเป็น Uniswap นะ แล้วก็ Curve Balancer แล้วก็ SushiSwap Loopring อยู่อันดับที่ 5 นะครับ ก็ มีการใช้งานเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยตัว Loopring ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพื่อนมีเพื่อนหนึ่ง ถามผมมานะครับ เรื่องของ Loopring ก็ วันนี้มีโอกาสได้มาเล่าให้ฟังแล้วเนาะเสียดายไม่ได้เล่าก่อนที่มันจะ list ขึ้น Coinbase นะ ราคาขึ้นไปเลย ก็ไม่เป็นไร ดูแล้วตัวนี้น่าสนใจใน long term นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ Subscribe นะครับ ก็รบกวน Subscribe นะครับ กด Subscribe ด้านล่างนะครับ หรือกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคอนเทนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ